วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนคีย์นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยก็คือการรู้จักชื่อคอร์ดเป็นตัวอักษรตัวเลขครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างจากหนังสือเล่มนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือตารางคีย์ diatonic chord นะครับนะฮะวิธีการดูตารางคีย์แบบนี้ก็คือดูยังไงนะครับ ให้ดูตัวเลขโรมันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ซึ่งในแต่ละคีย์นะครับจะเหมือนกันดูที่สีฟ้า สีส้ม สีเหลืองนะครับคอร์ดที่ 1 เป็น C major 2 เป็น D minor 3 เป็น E minor 4 เป็น F 5 เป็น G 6 เป็น A minor และคอร์ดที่ 7 เป็น B dim นะครับ ซึ่งในทุกๆคีย์จะเป็นแบบนี้เสมอนะครับนะฮะยกตัวอย่างคอร์ดสักชุดหนึ่งในคีย์ C อย่างเช่น C A minor F G ก็คือคอร์ดที่ 1 คอร์ดที่ 6 คอร์ดที่ 4 คอร์ดที่ 5 และถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นคีย์ G ก็แค่คอร์ดที่ 1 G คอร์ดที่ 6 E minor คอร์ดที่ 4 C คอร์ดที่ 5 เป็น D คุณก็สามารถเปลี่ยนได้ทุกคีย์เลยนะครับ